สวัสดีครับพบกับบ่าวมลฟาร์มครับวันนี้เราอยู่ในสวนยางพาราครับยางพาราแปลงนี้อายุหนึ่งปีครึ่งครับ เดี๋ยววันนี้เราพามารับชมสวนยางพาราในฤดูแล้งอายุปีครึ่งครับลักษณะต้นยางจะอยู่แบบไหนครับจะแห้งแล้งขนาดไหนครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ นี่คือสวนยางพาราของเราครับสวนยางแปลงนี้อายุหนึ่งปีครึ่งครับ ปลูกเมื่อเดือนมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ นี่ก็มาปีครึ่งกว่าๆแล้วครับนี่คือลักษณะสวนยางของเราครับ ก็ช่วงนี้ฝนไม่ตกมาเป็นระยะเวลาประมาณสองเดือนเกือบจะสามเดือนแล้วครับ นี่ครับ ต้นหญ้าต้นไรก็เหี่ยวหมดเลยครับนี่ถั่วหยิกค่ารัว พืชคลุมดินของเราครับก็เริ่มเรื่องเหี่ยวเลยครับ ส่วนร้องย่างของเราเราฉีดเฉพาะร้องครับเมื่อตอนเดือนธันวาเราฉีดเฉพาะร้องใส่ปุ๋ยครับก็เลย จะเป็นแนวเป็นโซดอยู่แบบนี้ครับ ต้นย่างก็พลัดใบเตะใบไม่เรียบร้อยแล้วครับ ย่างก็เริ่มเป็นพุ่มแล้วครับนี่เป็นพุ่มแล้ว ย่างรุ่นนี้เราจะไหวพุ่มแล้วครับเราจะไหวพุ่มห่างจากดินประมาณสองเมตรครึ่งถึงสามเมตรนะครับเราก็ปล่อยย่างเตะพุ่มเลยครับ นี่คือลักษณะดูกว้างๆครับลักษณะสวนยางของเราครับ นี่ครับ มันจะเป็นแบบนี้ทั้งแปลงเลยครับ ในสวนยางแปลงนี้เราก็มีปลูกกล้วยแซมไปครับกล้วยก็เป็นกล้วยเล็บมือนางครับ สภาพของกล้วยตอนนี้ก็ไม่ขายไหวแล้วบางต้นก็ลมพับไปแล้วครับบรรยากาศของต้นกล้วย นี่คือภาพบรรยากาศของสวนยางพาราอายุหนึ่งปีครึ่งครับ ยางแปลงนี้เป็นยางสายพันธุ์หกศูนย์ศูนย์ครับ ก็ต้นช่วยสมบูรณ์ครับนี่ครับต้นช่วยสมบูรณ์ นี่ครับต้น นี่ครับต้นยางก็หนึ่งกับมือพอดีแล้วครับนี่สูงจากพื้นประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซนครับ ก็ต้นยางประมาณหนึ่งกับมือ ก็ถือว่าสวยสมบูรณ์ครับยางแปลงนี้ก็ใส่ปุ๋ยสูตร ยี่ห้าเจ็ดเจ็ดครับยี่ห้าเจ็ดเจ็ดสลับกับยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์นะครับ นี่คือความสมบูรณ์ของต้นยาง ที่ทางบ่าวมลฟาร์มอยู่ครับ ความสมบูรณ์โดยกว้างๆครับนี่ให้ดูกว้างๆเลยครับ ภาพกว้างๆของสวนยางพาราของเราครับ แปลงนี้ สวนยางแปลงนี้ประมาณเจ็ดไร่ครึ่งครับ เจ็ดไร่กับสามงานที่ไว้เจ็ดไร่ครึ่งอะครับ เป็นยางพันหกศูนย์ศูนย์ครับ นี่ก็พามาดูเพียงเท่านี้ครับดูถึงบรรยากาศสวนยางในฤดูแล้งครับ ในช่วงฤดูแล้งจะมี ลักษณะอยู่แบบนี้ครับสวนยาง ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ